คนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
เบิ่งเด้อพี่น้อง ก่อนกินข้าวเฮากิน น้ำร้อน กินน้ำชา ชาบายวัน60 บาท ก่อนกินข้าว มันสิควบคุม จะเบิ่งดู
ดนแล้วนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอีหยัง
เซลลูไลท์ไม่มี บ่มีเลย
เลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย
ไขหมอกไขมันข่อยก็บ่มี มันก็อารมณ์ดีเด้คนเนาะ
จนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงา
คันมีไขมันจะเต้นออกบ่บ่เต้นบ่ออก
นกัน
เนี่ย
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต
ได้ทั้งผิวพรรณ เพราะว่าเหี่ยออกมันก็เปล่งปลั่ง
บ่ได้ใส่ชุดโก
กระปี้กระเป๋า
หรูหรา
ออกเป็นบางอย่างพี่น้องบ่มีผัว
ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันด้วยหัวใจ
บางอย่างก็ออกเหี่ยออก
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา
<laughs> แบบนั้นจะว่า เสียงหัวคือคนหีเขี้ยวไปเลยเนาะแต่ว่า
ขอผู้เฒ่า พ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสอ
บ่มีผู้ใด มา นี่
งค
ปลายแห้ง
น
ปลาขาวบ้านเฮา
งานแต่งคนจ
เอ
น
้
ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
ยแซ่บคักแซ่บแน่ จะรู้ว่าหนึ่งห้า มันเผ็ด พอตำแก้ว
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
แก้วหยังหูบ่ แก้วป่าแห้งเฮานี่ล่ะ มีกระเทียม หอมแดง ข่า ตอนนั้น กระเทียมหอมแดงข่า มาเฮ็ดน้ำพริกปลาแห้ง แซ่บแห้ง บางคนก็ว่า เจ้ากินจังซี่เจ้าประยานเจ้าอ้วนเด้บ่ ข่อยมีตัวซอย อีหยังตัวซอยของข่อยวะติ ใบชา ควบคุม น้ำตาลในเลือดตัวนี้ข่อยมีใบชาก่อนข่อยสิกินข้าวข่อยก็ซอยละพี่น้องซอยละซอยสดเลย ก่อนข่อยสิกินข้าวแม่นบ่ข่อยก็สดเลยค่ะ สดซ่าเลย เหี่ยออก จะเบิ่งดู คนอายุป่านนี้ ได้หุ่นแบบนี้ก็โอเคได้หุ่นแซ่บเขาเรียกว่าหุ่นแซ่บ แล้วคุณจะรออะไร แม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องไปอีหยังเอ้ยเสียเงินหลายบ่เอาเพราะว่าข่อยลองมาเบิดทุกยี่ห้อ เอ้ยอยากหุ่นดีตะกี้80 90 โล ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดเอเย่อยู่อื้อเยอะอยู่ผัวจนว่าป๋า มันอ้วนหลายเขาเลยป๋า บาดนี้ปัดเถอะโล เฮ็ดใหม่กันนะว่าซั่น เอาไปเอามา ข่อยเลยรู้ตัวช่วยดีๆ ข่อยเลยมาบอกตู้เจ้า อยากลองเบิ่ง พอกินเข้าไปปุ๊บ ป๊าดกูเป็นจังซี่ติโจว่าซั่นว่า กูก็จ่อยได้คือกันพะนะ คันฮู้จังซี่กูกินแต่โดดแล้วล่ะคิดว่าก็สิได้ผัวนำเขาแต่โดดแล้วล่ะคิดว่าแม่นบ่พี่น้อง ผลสุดท้ายก็อยู่ผู้เดียวว่าเวอยู่ผู้เดียวใส่เพลง เอาเพลงมาปลอบใจ เอาเพลงมาปลอบใจ มันก็มีความสุขเด้ แม่นบ่เจ้าว่า ฟังแล้วก็ เบิ่งไปเบิ่งมา มาเห็นเจ้าของจ่อยปาดโธ่ กูก็เฮ็ดได้คือกันตอนนี้ว่าซั่นว่า ก็เลยหันมากินซ่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลง กินซุมื้อ กินไปกินมาก็ว่าโอ๊ยมาดีคักดีแน่ก็เลยบอกต่อพี่น้องเฮาพี่น้องบ้านเฮาบอกต่อๆกันไป บาดนี้ ก็สิบอกเด้อเนี่ย อันนี้ก็ดีคือกันน้ำตาลโตนดสินค้าบ้านเฮา ออกจากห่วงต้นตาลห่วงตาลพุ่นน่ะเทิงฟ้าพุ่นน่ะ เขาตรงมาแล้วเขามาเฮ็ดเป็นก้อนให้เฮากิน ใส่สลอมเขาก็ขายคือกัน
คันมันฝืนอยู่กับเขาโต ไป
ข่อยก็กินคือกันตัวนี้
ก็เฝ้าหาสาราพักใจ สาลา
โอ้ยก็สิหาคือกันละจ้า
อายคนนี้พร้อมที่สิอยู่ข้างข้าง คันเขาบ่เห็นหน้าอยู่ใน
เห็นบ่ อันนี้น้ำตาลโตนด สินค้าโอท็อปตำบลเรานะคะ ตัวเนี้ยตำบลชะแลค่ะอันเนี้ยสินค้าบ้านเรา น้ำอ้อยกับมีพี่น้องน้ำอ้อยกับมี
สิพาเจ้าตั้งหลักปักสร้างเป็นฝั่งฟ้า
น้ำอ้อยบ้านเฮา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
เขา บ่ฮัก
<laughs> เจ้าอยากได้เด้แม่นบ่
น้องอย่าไปหัวซา
อยากเจ้าก็หาโทรมาหาข่อยจะแม่ 0986219881 ข่อยสิไปส่งเคอรี่ให้เจ้า
ก้าวออกมา เถิดนา ก้าว มา
นี่เห็นบ่ทางในมันน่ะเห็นบ่เจ้าว่า
ใจ
แซ่บ
ที่เขาเหยียบมา
นี่ แซ่บแฮง
ที่อ้ายเห็นน้องเป็นบ่สวงก็แค่อาการของคนน้อยใจ
เต้นปันคนหีเขี้ยวเนาะ แม่นปะ
ที่บ่กล้าโทรไปย้อนว่าย้านสายมัน
ขอเสียงผู้สาวหน้ารถแห่แน่เลย
รถหุ่นแล้วเฮาไปเต้นรถแห่เฮา
อ้าว one two three five
คันหุ่นบ่ดีเต้นบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ไขมันมันโยก
เสียงกลองสนั่นราคาสั่นตึบตึบปลุกใจอายนอนตื่นสวยหน้าให้ตามันซื่นจักหน่อยก่อนเด้
สนใจสั่งได้นะคะ
อ แล้วแนมเมืองคักๆจากรถแห่มาแห่งานผู้เลอจากเบลอเบลอจากเรียวแรงแม่นมาแต่ใส
เจอเจอเจอ
บ่คิดเลยว่าสิพ่อนางฟ้าหน้าตู้ลำโพงรถแห่หักเลยแม่
รถหุ่นแล้วเฮาไปเต้นรถแห่พี่น้องเดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว
น้องลูกของอาย มื้อนี้เฮาสิบ่เมาเว้นเหล้าจักมือสหายสิจีบเอาคนของใจแถวนี้ละ
แม่นบ่ ผู้ใดสิเสียบ่ข่อย 50 60แล้วเด้ 50กว่าปี
เฮ้ยขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา มีใจให้เจ้ายกแขน
แมงวันสิมาสิแตกก่อนข่อยนั่น
มีแฟนให้เจ้ายกขาอ้ายอยากขอต่อเวลารถแห่ เฮ้ย ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา
เจอเจอเจอ
มีใจให้เจ้ายกแขน
แซ่บแห้ง อันนี้ก็แซ่บเด้อ
มีแฟนให้เจ้ายกขาอ้ายอยากขอต่อเวลารถแห่สิอยู่กับเจ้าโดนโด
ใจข่อยก็จะมือยุ่มพุ่นล่ะข่อยเกรงใจซุเจ้า
หมดเวลาสนุก
มันจังแซ่บ
เจ็บจนจุกมันบ่คุ้มคือเฮาผิดหวังผู้บ่าวมาจูเจ้าไปที่อ้ายเลยเหี่ยว แต่ก็สร้างดอกลาหญิงน่ะบ่ได้มีคนเดียวกะสั่นขอเต้นเปรี้ยวๆหายอะไรไหม
ลง คุย
เสียงกลองเสด็จเปิดฉาก
เฮ้ยคุยน้ำพริกห้อง
กับเดียวหรือเฮามาอยู่คนเดียวกับหมู่สหาย ให้ถือว่าความสุขน้อยๆที่ได้เจอกับคนถึงใจ
เขาว่า
มือนี้ขอยาวๆไป
เจ้ากินเจ้าไปยานวดแต่บ่ ยานวดเฮ็ดหยังคนไม่ของดีอยู่เนาะ
ยาวไป
บ่เนี่ย
เฮ้ยขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา มีใจให้เจ้ายกแขน
ปลาขาว
มีแฟนให้เจ้ายกขาอ้ายอยากขอต่อเวลารถแห่
แซ่บยัง
ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา มีใจให้เจ้ายกแขนเอามีแฟนให้เจ้ายกขา อ้ายอยากขอต่อเวลาแค่สิอยู่กับเจ้าโดนโดน
แก้วดีพี่น้องเห็นว่าไม่ผัวกันอะไร
ขอเสียงผู้สาวหน้ารถแห่แน่เลย
ไม่มีนะคะเซลลูไลท์ส่วนเกิน เจอะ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 
เอายาวไป เฮ้ยขอเป็นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขา
จะเบิ่งเฮียข่อยออก เพราะว่ากินน้ำซ่าแล้วเขาออกกำลังกายซุมื้อเขาก็ได้สุขภาพเขา
อ้ายอยากขอต่อเวลา แค่ เย้ อ้าวขอเป็นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา
เจอะเจอะ
มีผัวให้เจ้ายกแขน
สนใจทักมาที่
มีแฟนให้เจ้ายกขาอ้ายอยากขอต่อเวลา
ช่อง YouTube เจ๊วรรณ
แค่
น้ำตาลโตนด
สิอยู่กับเจ้าโดนโดน
นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ
อ้ายอยากขอต่อเวลา
สวัสดีค่ะ
แค่ เพื่อสิได้แฟนไปก่อนแม่จ้าคน